โอเค
โอ้ย
ครับ
ดีกว่ากูดูตรงละแต่มันจะไม่ได้กิน
เปิดเสียงเกม
自分たちの世界がそんなにも不満なのじゃろうか。
แล้วจะโรกะแบบนะครับ
ไม่รีบไอ้แกมไปไหนอะไอ้แกมไม่ตื่น
เออ ไอแกบมา เปิดปะเนี่ย
แป๊บหนึ่งกูลองแท็กมา
มันบอกจะเปิดอยู่
ใช่กูแท็กมัน
ตื่นหรือยัง
นั่นแหละคือคำถามว่ามันตื่นหรือยัง
เดี๋ยว กี่โมงกี่ยาม
เวลาแบบมันไอ้นี่อยู่แปลกๆคนอยู่
เวลานอนนี่
จำวันนั้นได้ป่ะวันที่เรากลับจากบ้านมันอะที่เรากลับมามันกลับไปนอนต่อแล้วมันก็ตื่นมากี่สองกี่ทุ่มอะสองทุ่มทุ่มสองทุ่ม
เวลานอน
เราอยู่กันคนละ time zone หรือเปล่า
อะไร
มันวัยรุ่นอเมริกาดิ
ไอ้แกมเป็นเด็กอเมริกาเออไอ้เหี้ยกำลังจะบอกเลยมันใช้ชีวิตแบบเด็กอเมริกาไอ้สัส
เปล่าอยู่มันอยู่อเมริกามันก็ <laughs> กลับมาตื่นเวลาเท่าเราไง
ก็เป็นคนไทย
เอาละ <laughs>
ไปอยู่อเมริกาก็เป็นคนไทย
มาอยู่อเมริกาเป็นคนไทยมาอยู่แถบเอเชียเป็นเด็กอเมริกา
わらわにとって不変も一種の美。はあ。
โอเคครับ ก็เอ่อ
โอ้โห
สวัสดีทุกทุกท่านนะครับสำหรับคนที่
ก็พอๆกันนี่หว่าไพมอนน่ะ
มาดูที่ย้อนหลังอะไรก็ตาม ก็เนาะนัดกับเพื่อนไว้ จริงๆเมื่อวานผมติดธุระก็เลยไม่ได้มา live stream เปิด ก็เลยมาเปิดวันนี้แทน ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆที่อุตส่าห์อยู่รอกันมาเปิดวันนี้พร้อมกันด้วยนะครับ เพราะมีคุณพีรพงศ์ครับ อุ้ย
อะไรเรียกที่จริงอะ
<laughs> นี่จริงๆเลย
แปลกๆนะ
มีมี
มาพลี
ในดิสตอนนี้ก็มีคุณพีกับคุณไอซ์นะฮะ
สิบ
ที่มาอยู่เพื่อนกัน อีกคนนึงบอกว่าจะมาเปิดด้วย แต่ว่าไม่รู้ตื่นหรือยังนะฮะ ก็นี่นัดกันไว้ว่า ไม่ใช่นัดกันไว้ว่าตกลงกันไว้ว่า
わらわにとって
เปิด ใครเปิดน้อยสุดก็เปิดก่อน
一種の美。
เนาะเปิดเยอะสุดก็
じゃが、
เปิดทีหลัง
โอ้ไพมอนพอๆกันเลยเราอะ
属性とはいつまでも変わらぬまま続くものではない。
ผม น่าจะเปิดน้อยอยู่ เพราะว่าน่าจะเปิด คือของเก่ามันมีไอ้นี่ไง มีเจ็ดสิบสี่โลแล้ว ก็สิบโลเนี้ยออกแน่นอน
ใช่เปล่า
เออ
อืม
เฮ้ย
ทำไมพอจะถึง
โอ้โห
พอจะถึงคิวต้องเปิดแล้วมันตื่นเต้นวะไอ้เหี้ยหัวใจแม่งสูบฉีดเลือดจัด
พูดอะไรอ่ะ
ตื่นเต้นว่ะกลัวหลุดอ่ะไอ้เหี้ยไปนะ
คุณ นี่ผม
เปิดเลยตาไป
แป๊บนึง เสื้อสีมงคลแป๊บ
มงคลไอ้เหี้ยนั่นสิมงคลเดี๋ยวก็รู้ว่ามงคลหรือเปล่า
วันพฤหัสนะ
大体のものの一生は
ความรัก
วันพฤหัสต้องสีละ
紙に書いても数行にしかならず、
ไม่ใช่ดิ โชคลาภการเงินโชคลาภเอ้ย อันนี้มันคนละเว็บกับที่ดู
そのほとんど
รอบนั้นปะเนี่ย
退屈な物語なんじゃ。
ตอนดูอักไนดูอันไหน
เออนั่นดิ ตอนดูอาร์คไนท์มันดูไหนวะ
หาละ
ตอนตอนใส่อาร์คไนท์มันได้ไง สีมงคลสองห้าหกหก
มาดูกันว่าทุกคนจะสมหวังหรือจะมีใครผิดหวังไหม
นี่วันพฤหัสสีแดง
ในความ
เฮ้ยวันนี้พฤหัสปะวะ
โอ้ พฤหัส
ชิบหายแล้ว มีเสื้อสีแดงปะเนี่ย แป๊บ เดี๋ยวมา
สีแดงสีส้มอ่ะได้ได้หมด หืม พฤหัสมันสีส้มไม่เหรอสีแดงมันวันอาทิตย์ไม่เหรอ
สี่มงคล
สีสีมงคลโอเคโอเคขอโทษ เอาเลยฮะผมกินซุกี้แห้งรอ ซุกี้ยากิ โอ
อันนี้หาเสื้อไม่เจอนะขนาดนี้ปกติมาแล้วนะ
้ <laughs> หาเสื้อไม่เจอนะ หาดูท่าแล้วน่าจะหาไม่เจอจริงอะ
ไม่มีว่ะ
มาละมาละ <laughs>
กูกูใส่สีขาวแล้วก็ไอ้กรีดเลือดตัวเองมาป้ายป้ายเอาได้ไหม
ยอมยอม
ไม่มีเสื้อสีแดงว่ะ
ยอมดิ้น
ไม่ใช่ไม่เจอนะไม่มีด้วยบอกให้
ไม่มี อ่ะ โอเค มาก็ไปใส่ เสื้อ ขาวกับขาวปนแดงมาจะเป็นขาวซะเยอะไง
ไม่เป็นไรอย่างน้อยมีสีแดงๆคุณน
โอเคนะเดี๋ยว สิบโลนี้มันก็ออกแล้วไงแล้วก็เลยแบบ ไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่
เฮ้ย
<laughs>
What the fuck
เจ็ดสิบห้า
ตอนนี้คือเปิดมาเจอสี่แล้วเหรอ
ใช่ ก็ของเก่าไง
อ๋อ
ของเก่า
เออ
โอเค
เจ็ดสิบหก เจ็ดเจ็ด
คือคือหลังใหญ่ๆเลยคือหลังให่ญ่ๆอะคือหลังใหญ่ๆ
นั่นแน เจ็ดแปด
最近の八重堂の小説は
แปดสิบแน่เลย
ช้าซะด้วย
เก้าเจ็ดเก้าเจ็ดเก้า
ものが多すぎる。
เจ็ดเก้า
แปดสิบ
自分たちの世界がそんな
ชอบทำให้ตื่นเต้นนะเราอ่ะ
แปดสิบออก แปดสิบออกนะ
อาเจีย
เรียบร้อยแตกหนึ่งสี่มงคลปะล่ะ
เบิ้ลหรือเปล่ายังไม่หมดเนี่ย
แถมเบ้าแถมเบ้าแถมเบ้า
อ๋อโอเคโอเคโอเค คือ
เหลือสองซอง
หลุดทั้งทีอ่ะ ขอเดหยาได้ไหม
เบิร์ดเบิร์ดมีจริงวะ
ไม่มียังไม่เคยได้เลยเปิด
นี่อ่ะ
มันไม่มีจริง
ใส่สีมงคลแต่มีสีแดงปากบนเนี่ยมันก็เลยแบบดีไม่สุด
ชาลอตได้ชาลอต
มันดีไม่พอ
อืมยังดีไม่พอ
อ๋อมันสีแดงมันน้อยไปอะ
เบิ้ล อ๋อ
เออสีแดงมันน้อยไป
เอ่อเมื่อกี้เราได้ที่ แปดสิบ
แปดสิบ
มันหกโล
ใช่
มันก็เหลือสี่ สิบสี่เมื่อกี้ อันนี้ยี่สิบสี่
ใช่สิบสี่ ดูดีดูดี early หรือเปล่า
<coughs>
わらわにとって不変も一種の美。はあ、じゃが
บรา สี่สิบสี่
属性とはいつまでも変わらぬまま続くもの。
ไม่มีออกก่อนเลยเหรอเกมเนี้ยเอ้ยแล้ว rate up หรืออะไรเนี่ยคนเนี้ย
นี่ไงเบิ้ลไง
อ๋อใช่
ออกเบิ้ลไง มาเบิ้ลนะ
ห้าสิบสี่
แต่สีดำ
เฮ้ยไม่ใช่ตู้มึง
หึ ใครเนี่ยเออใครเนี่ย
<laughs>
หกสิบสี่ ก็คือนั่นแหละ
เฮ้ยตีสองแล้วปะตีสองตีสามปะ
พิตตี้
ตลอด
ปีสอง
เจ็ดสิบสี่
เฮ้ยนี่มันตู้ตัวละครไม่ใช่ตู้อาวุธ
มาแบบภาพเดิมอะตู้ภาพเดิมเจ็ดสิบสี่
อืม
最近の八重堂の小説は
หนักด้วยเราเอาหนักด้วยเรา
異世界転生ものが多すぎる。
ของเจ็ดสิบห้าหรือเปล่า
ตอนแรกว่า ถ้าไม่หลุด
แต่ตีสอง
自分たちの世界が
จะ จะเปิดอาวุธโชว์สักหน่อยไง
そんなにもだろうか。
อ๋อ
<laughs>
แต่กูไม่ไหวแล้วไปแล้ว
เก็บไปให้น้องคอ
じゃが
เออ
นั่นดิคอลีนต่อ
属性とはいつまでも変わらぬまま続くものかな。
กู กูไม่ให้กูไม่ให้ค่าเทียบน้ำแล้ว
<laughs>
หลุดขนาดนี้
ได้พี่ติ๊กนะ
แล้วลึกด้วย แปดสิบ
บิ๊กชีโร่
รอบสองนี่มาเผื่อแปดสิบด้วยน่ะ
わらわにとって不変も一種の美。はあ、
เออ
じゃが
กูกูยังล้มสถิติตัวเองไม่ได้เลยนะตั้งแต่เข้าซูเมรุมาหลุดทุกตู้อะยังไม่เคยล้างบาปอันนี้ได้เลย
ものでは。
ตั้งแต่เข้าสู่เมนู อ่า ใครต่อไอ้เปิดต่อปะหรือว่าหรือว่าแค่นี้
เอาเลยครับ อาวุธต่อเปล่า
เฮ้ยทำไมมัน
เปิดอาวุธต่อก็ได้นะจริงๆแล้ว
อ๋อกูไอ้นี่ไว้
หรือว่าจะเก็บไว้ให้น้องนาเวียน้อง คอนั่น คอลีน
ว่ากูกูพอแล้ว
最近の八重堂の小説は
นะฮะ ต่อไปคุณวีรพงศ์
異世界転生ものが多すぎる。
มันโหเกลือขนาดนี้กูไม่เอาต่อแล้ว
自分たちの世界がそんなにも
เก็บไว้ให้น้อง
เปิดไปแล้วเปิด
不満なのじゃろう。
ตัวอื่นก็ได้
ไปแล้วสิบห้ามีอยู่สิบห้า
อืม ไพมอนแต่ละคนพอๆเลย
ใครเนี่ย
มันตัวละครชื่ออะไรเมื่อกี้
ยี่ห้าชื่อแซก
ไม่ออก
สามสิบห้า
ชาลอตไปไหนอะ
สี่สิบห้า
ชาลอต
โอเค
ชาเออ
ห้าสิบห้า
わらわにとって。
ผมว่าชาลอตจะไม่มาซะแล้ว
มาครบแล้วนะสามคน สิบห้า
อือหือ
นี่คนที่ชื่อเบล
คนนี้ชื่อเบลเหรอตัวละครใหม่เหรอ
คนที่ชื่อเบล <laughs> เจ็ดสิบห้า เอ้ย
อืมอุ้ยมาเบิลโอเค
โอ้โหย
อายุ อ๋อน้องชาลอตก็มาเบิล ปุ้ม
โอ
โอเค้ดีใจด้วยเฮ้ยมีการตีไหมเหรอ
มันมีการันตี
ใช่ไงแต่มันคือโผล่ไปแบบ
ลืม เฮ้ย
เต็มจออะ
เออเต็มจอไงพี่หลังเต็มจอ
เอาต่อครับแต่วันนี้แฟชั่นต้องมา
ว่าจะว่าจะเปิดแค่หนึ่งทอง นี่คือถ้าหลุดก็ถ้าหลุดก็ไม่เอาต่อ
แฟชั่นต้องมาก่อน ได้อยู่แล้ว
สามอะไรวะ สี่ห้าสี่เจ็ด ห้าเจ็ด
เอ้ยออก
เฮ้ย
ก่อนนะ
ไว
สี่แปด ใครเนี่ยคนนี้ชื่ออะไรเนี่ย
เรียบร้อย
คนนี้ชื่อนี่ไง
คนนี้ชื่อ
สกาย
สกาย
ชื่อสกาย
คนนี้ชื่อ ชื่อสกาย
คนที่แซกไงคนที่แซก อันนี้แซกเป็น
ยังไงครับ ต่อไปเป็นการันตีหน้าตู้แล้วนะ เมื่อกี้มันหลุดเลทนะ
ไม่เปิด อ่ารู้แล้วไม่
อืม
เออ
ไปสุดเลยไหม
เปิดอยู่ดีอะ ไม่ไม่พอแค่แค่
ไม่งั้นมันเสียดายนะหนึ่งกับสอง
คือ คือครั้งต่อไปมันห้าสิบห้าสิบอ่ะ
อืมก็ใช่ไงก็
อืม
ไม่ตู้มันไม่คุ้มอ่ะแค่จะลองเปิดแค่นี้ไง
เฮ้ยแต่เองมีหมอไปนะ
สิบโลสิบโล
เออใช่
แต่สาระ
<laughs>
ไอโดนัทเขียวอ่ะ
แบบเผื่อเดี๋ยวเสียใจทีหลังอะไรอย่างงี้ก็เลยแบบ
เดี๋ยวมันก็ rerun ถ้าเปิดตอนตอน rerun อาวุธอะ
รีรันมาอีกทีหนึ่งกับดาบหิน
คิดหนักเลยคิดว่าบานาน่า
เอาเอาไปเอาไปอยู่ด้วยกันนะ อันนี้มันไม่มีใครใช้
เฮ้ยโอ้โหใส่ได้ตั้งหลายตัวแต่แค่ใส่ใช้ได้ไม่ดีแค่นั้นเอง
คือ ของใส่มันใส่คนมาใส่คัสห้าดีกว่า
ใส่ได้ตั้งหลายตัวตัวสื่อเวทมันก็ใส่ได้หมดอ่ะ
สี่
เอาไง
มันได้แค่ทองเดียวไงมันไม่พอแล้ว
คำนวณอยู่แน่เลยตะกี้
แลกได้อีกอะ
ไม่ได้แค่ทองเดียว
หรือว่าจะเปิดซีเพิ่ม
มาถึงขนาดนี้แล้ว
ใช่คือตั้งใจว่าจะเปิดสีคือจะมาลองอันนี้แล้วก็จะไปเปิดสีต่อ
เปิดซีก็ได้อย่างนั้นนะ
ถ้าเกิด
แล้วแล้วแต่เองอ่ะ
ถ้ารอบนี้ได้ ซี หนึ่งใช่ป่ะรอบหน้า rerun มาก็เปิดเอา ซี สองก็ได้นะก็ไม่เร็ว
แต่ดูเรื่องไง
เพราะว่าซีสองมันนานโหด เออได้เป็นการหาชาลอตในตัวแล้วเปิดได้ชาลอต ซี หก
อุ๊ย
เฮ้ย
โอ้โหออกเร็วว่ะ
อย่าดวงดีทุกคนเลย
ดูดีพ่อมึงอะ
เอ้ยใจเย็นใจเย็น
ไอ้เหี้ย
แล้วผมอะ
เออมึงดูดิ
โอ้
มันหลุดตลอดเลยอ่ะมันไม่ตรงเลทเลย
เรียบร้อย
มึงเอามาให้กู
ทำไมอะพี่
มึงเอามาให้กู
<laughs>
อ่า
ไอพีแบบว่าตอนนี้พีอยากกรีดร้องกูดูทรงอะ
คือกูไม่ต้องเลยไง คือกูไม่ต้องเลยไง
ไม่แถม
ไปให้สุดไหนๆก็กดไปละ อือหือ อือหือ หนักจัด
สามสิบ
เนี่ย
เท่าไหร่วะสามสิบเท่าไหร่วะ ตัวสี่สิบ
โอ้โหลาก่อน เอาว่ะเอาว่ะเอาอีกทองใช่ไหม ยังไงก็ตีหนึ่งแล้วปะถ้างั้นอะ
ใช่ สิบ
เนี่ยก็คือตีหนึ่งละเปิดเอาวันนี้โอเค ตีหนึ่งละ
มันจะถ้าถ้าเกิดนี้มันจะแถมปะมันจะแถมเราเป็น ซี สองปะ
เอาดิ
<laughs>
เอาดิเอ้าพูดขนาดนี้แล้วก็เอาเลยเออสุดซอยโอเค
อ๋อ ถ้าหลอดครบครบปะวะ ขาดตัวหนึ่ง
転ばぬ先の杖というように。
มีแจกไหมอีกตัวอ่ะ
แลกดิ แลกเสร็จ แลกไม้หมด แลกมาเปิด
จะมีแจกอีกตัวหนึ่งไหม
เรียบร้อย
กูเบื่อว่ะ คือมันได้
<laughs>
มันได้แต่อาวุธอ่ะ หมดละมีละ
事前に準備しておけばこん
เดี๋ยวจะเปิดตอดไปเรื่อยๆ
อิจฉาจังเลยมีมีที่หนึ่งด้วย
ありません。
อาวุธค่อยเปิดตอนรีรัน โอเคครบละ
เนี่ย ได้แล้วเนี่ยโยก
ใช่ ตอนรีรันก็ เปิด ซี สอง กับอาวุธ ถ้ามันไม่ได้ ถ้ามันไม่ได้ตอนระหว่างที่ตู้ยังอยู่ ก็น่าจะเปิดไปเรื่อยๆอะตอนตู้อยู่
ตามผมมาสินะ <laughs> คุณป้าอยู่ไหมทำไมคุณป้าเงียบอ่ะ
เกลียดพูด เซ็ง
ไม่อยากพูดเลย จ้า ผมเปิด ไปศาลพระภูมิอ่ะ
อืมสามหก
มันอยู่ตรงไหนลืมไปแล้วไม่ได้เปิดนาน
さて。
ข้อลี
ขออนุญาตไปศาลพระภูมิ
ก็เลยดาวหกพอดีดีกว่า
ตรงนี้ป่ะ ใช่
มันได้อาวุธออกมาแล้วมันไม่คุ้มเลยอะ
ไม่ได้มาเปิดนานแล้ว
คืออาวุธมันได้แค่แบบเศษเท่าไหร่นะสองหรือสามนะไอเศษแรก
ภาพชัดไหม
ชา อ่า โอเคอยู่อะ
เออ
ไม่ได้เบอร์ อาวุธมันได้เศษแรกกาชาน้อย
เราจะไปเปิด มา
คือถ้าได้แบบออกมาเป็นเฟสตัวมันจะได้มันจะได้เยอะไง
ยาเอะลูก ขอให้ฉันไม่เกลือนะยาเอะ ขอขอทูบแบบ ขอทูบขอทูบขอทูบมาขอทูบมา ทูบเลย บอกเลยว่า บอกเลยว่ามันศักดิ์สิทธิ์นะตรงนี้ มา เรียบร้อย ได้ทำการบวงสรวงมาเรียบร้อยแล้ว โอ้ เปิดไปแล้วกี่โลอ่ะ เฮ้ย เปิดไปสิบ สิบเปิดไปแล้วสิบโล
มีเงินตีปะ
สิบ ไม่มี สิบโล
เยอะจังวะ
สิบโลสิบโลไป ยี่สิบ
คอลี่
โอเค
ยังไม่ตีหกไม่เป็นไร
กูได้หมดอะไอสองคนเนี้ยเพราะกูยังไม่สี่หกสักตัวเลยแต่ไอเนี้ยไม่เอา
เออไม่ตี
ยี่สิบละสามสิบ โอ้ไม่ต้องรักกันก็ได้ขอร้อง สี่สิบ
สี่
อย่ารักกันขอร้องชาลอต ชาลอตมาลูก โอ้โหไม่ต้องรักกันก็ได้เอาจริง ไม่ต้องรักกันก็ได้
ยังไม่ตีหกยังไม่ตีหก
ไอ้นี่โลที่อะไรสิบยี่สิบสามสิบไอ้นี่โลที่สี่สิบสี่สิบป่ะ
ห้าสิบ ห้าสิบห้าสิบ
ห้าสิบป่ะ โอ้โห โอ้โหไม่ต้องรักกันก็ได้ นี่โลที่หกสิบ โอ้ยลึกก็เนี่ย
อะไรอะ
เงาไม่ชอบหกสิบแล้วมันถือว่าลึก โอ้โห ชาลอตจะที่หกไหม หกสิบไปแล้วไอ้นี่โลที่เจ็ดสิบ หกสิบละเดี๋ยวนับเลย โอ้โหเจ็ดสิบก็ยังไม่ออกโอ้โห สี่หกเรียบร้อย อันนี้เป็น โลที่เจ็ดสิบเอ็ด นับเลย อย่าหลุดเลทอย่าหลุดเลทขอเลย เจ็ดเอ็ด
ใช่ป่ะ
เจ็ดสอง เจ็ดสามโอ้ยตื่นเต้น เจ็ดสี่ เจ็ดห้านี่แหละออกแน่เจ็ดห้าไม่ออก
พิตตี้มันเจ็ดหก ซอฟพิตตี้
เจ็ดหกเย้หลุดเอาไม่หลุดโอเคแถมไหมแถม เอ้ยแถมชาลอตมาโอเค อาวุธต่อ อาวุธเปิดไปเท่าไหร่ละ ดูซิ อ้าว ไม่มันหายอ๋อมันอยู่นี่ โอเค สองสิบ เปิดไปสิบโลเฮ้ยไอ้นี่มันอธิษฐานนี่ ทำไมมันดีอ่ะอ๋อไม่ได้เปิดอาวุธนานช่างมัน
มันไอ้นี่ไอ้มันเออ
ไม่ได้เปิดนานเนี่ย
ระยะเวลา
ไป ไป โอ้โหเบลนะคนนี้น้องเบล ยี่สิบ โอ้โหน้องเบลนะ
ตู้ก็ไม่น่าเปิดเลย แต่ละอัน
สามสิบโอเค สี่สิบ
พิตี้หกหก
โอ้ยออกมาเถอะ แล้วดูแต่ละอาวุธออกดิไอ้นี่ไม่ให้เลยอ่ะไอ้อันเนี้ยอันเนี้ย
อันนี้อะไรมันไม่เห็นเมาส์
ห้าสิบ
<laughs> เบอร์
ธนูอ่ะธนูอ่ะ
สติกเลตเหรอ
เออโอ้โหให้แต่อะไรเนี่ยหกสิบ เฮ้ยโอ้โห ไม่ใช่แล้ว อยากได้สติงเลดอะสาบแซกก็ได้อะไรก็ได้อะ ปวดหัวเลย เจ็ดสิบ โอเค
ไปไหมเนี่ย
ฮะมาไงเนี่ย มาไงเนี่ยน้องเฮ้ยแสดงว่าน้องตัวนี้มา บ่งบอกว่าจะได้ดาบ
ดาบใหญ่ไง
เทพน้ำดิ เฮ้ยดาบใหญ่อะไร
ตัวนี้ใช้ดาบใหญ่ไหม
ไอ้นี่หกเอ็ดหกสองหกสาม
โอ้ยผมทิมต่อ
อ้า
โดนละ
ตัดเอ้ยไปไอ้เหี้ยไปสุด
ลองใช้ระบบดูหรือเปล่า
สิบ
ระบบสามทองอะ
ไปแล้วไอ้สัตว์ ไม่ต้องกองเหี้ยอะไรแล้ว พอได้ลุ้นไหม โหรอบนี้คือตั้งแต่กูเปิดมารอบนี้เกลือสุดเลย โอ้ยซิงหนิงกูเกลียดขี้หน้ามึงไปไปกูจะเอาดาบ โห
เท่าไหร่แล้วล่ะ ห้าสี่สิบ
ห้าสิบ ไอ้เชี่ยเอ้ย
ยังไม่ถึงพิตตี้เลย
โหเพชรกูหายไปไหนหมด โอเคเราออกออกหกห้าสิบแล้วใช่ไหม
นี่ไง บอกแล้วตู้มันไม่น่าเปิด
อ่า
ดาบสกายวูมันล่อซื้อไหมก็ต้องไปเปิดอะแล้วมันออกไอ้โดนัทเขียวอะ ถ้าสองนับสองก็หมายความว่าก็ต้องไปเปิดต่อเพื่อที่จะเอา และให้หยุดก่อน
อื ม อืม
ก็ดีกว่า
อืมอืม อืม เอออุ้ย
เฮ้ยอะไรอะ
อุ้ย อุ้ย อุ้ยถ้าอย่างนี้ก็คุ้มอยู่อ่ะกูถือว่าให้ได้ก็ถือว่าคุ้มถือว่าได้มาสองเล่ม โอเคคุ้มอยู่
เฮ้ยมันมีจริงด้วยเหรอวะ
เฮีย โอ้ย คุ้มอยู่ไปแล้วไปนี่ต่อ ไปเปิดน้องเทพน้ำซีหนึ่ง
ไอไอ
แต่น้อยเล่นเกมนี้มาเคยได้พอรู้ไหมสองชิ้นติด เทพน้ำซีหนึ่งว่าไป เฮ้ยชาลอตไม่มาจริงดิน้อง อุ้ย ชาลอตลูก ชาลอตหนีไปหาใครอยู่อ่ะมาหาเราเถอะ โอ้โหแต่ละตัว
จ้าเงียบเลย ชลอตกี่ตัวแล้วน่ะ
ตัวเดียวตั้งแต่กูเปิดมาเนี่ยอะไรอ่ะพี่
กูโดนดีตัวอาวุธแล้วไง
เกมมันเอาคืนเหรอ
มันเฉลี่ยเลท
เออ
มันมันเฉลี่ยไงดวงมันเฉลี่ย
เอ้ย
เรียกว่าระบบ
เออ
ระบบคืนเลท
คือเลทแล้วระบบมันโดนด่าไง
ไม่เห็นคืนเฮียอะไรให้กูเลย
ยังยังไม่คืนอ่ะ
คืนอะไร
มาเทพน้ำอย่าหลุดอย่าหลุดขอร้องอย่าหลุด อย่าหลุดนะ
นี่ออกเร็วนี่
อย่าหลุด อย่าหลุดขอร้องอย่าหลุด
อะไรออกเร็ว
ไอไออ่ะ อันเนี้ยทองเนี้ย
อย่าหลุดอย่าหลุดขอภาพหลังใหญ่ๆขอเงาใหญ่ๆ
ห้าสิบหกสิบไม่ได้นับ
ขอเงาใหญ่ๆโอเคขอเงาใหญ่ๆ
แต่ความรู้ ความรู้สึก
ชาลอตที่ตาม
เหมือนว่ามันมันมันมาไว
เงาใหญ่ๆ
ไม่ได้นับ
ขอเงาใหญ่ๆ ขอเงาใหญ่ๆ โอเค วู้ไม่หลุดอ่า อ๋อพอที่เหลือเก็บไว้เปิด
บอกเลย
นาเวีย
ชวนไอ้มาเปิด
ซีหนึ่งทีแรกกะจะเอาซีสองอะแต่แม่งเกลือ
ไม่น่ากลับมาเล่นเลยโอเค เลิกเล่นไปก็ดีอยู่แล้ว
บอลเล่ซี
โหดโอเค
ซีหกไม่ยังเอาอ่ะอยากได้ซีหกอ่ะ ไม่เป็นไร
ทำอะไรได้
นี่เลยละกัน
สร้าง